สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาลองดูเครื่องตัวใหม่ที่เราเพิ่งนำเข้ามานะคะ ตัวนี้จะมีชื่อว่าตัว Perfect Scoop ค่ะ อันนี้เราเพิ่งแกะออกมาจากกล่องเลยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าตัวนี้ค่ะเขาจะมีอุปกรณ์อะไรที่แถมมากับเครื่องบ้าง มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ปริมาณของโถได้เท่าไหร่ การปั่นเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะค่อยๆดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องออกนิดนึง จากที่เราเห็นนะคะ สีฟ้าๆอันนี้ค่ะ ที่เขาห่อไว้อันนี้คือซีลที่กันรอยนะคะ แต่ว่าตัวเครื่องจริงๆอะค่ะ จะเป็นสี silver อย่างที่เห็นเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ จะเห็นว่าด้านหน้าตรงนี้ค่ะ จะเป็นจอ display ฟังก์ชันการใช้งานก็ง่ายนะคะ เราจะมีทั้งหมด สาม ฟังก์ชันด้วยกันก็คือจะเป็น Milk Shake ค่ะ จะเป็น Soft Ice Cream แล้วก็จะเป็น Hard Ice Cream หรือว่าที่เราเรียกกันทั่วไปว่าเป็นเจลาโต้นะคะ ฟังก์ชันของตัวนี้ค่ะ สามารถตั้งเวลาได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะชอบหรือว่าไม่ชอบในเนื้อไอศครีมแบบไหน ถ้าต้องการให้เหนียวขึ้นแน่นขึ้น เราก็อาจจะปรับเวลาขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายก็แค่เปิดปิด แล้วก็เราก็ดูว่าเราต้องการเมนูไหนแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เรามาดูกันว่าของแถมที่เอามาให้อะค่ะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มเปิดจากฝาก่อนเลยนะคะ สิ่งที่มากับตัวเครื่อง อืม อ่า เดี๋ยวเราลองสังเกตง่ายๆนะคะ การหมุนฝาค่ะ เขาจะแจ้งไว้ว่ามีการเปิดหรือปิดตัวล็อกนะคะ ของแถมที่มาให้นะคะ ตอนนี้ที่เรามีก็จะมีเป็นนี่ค่ะ ถ้วยตวง ไม้พาย แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวใบพัดของเครื่องนะคะ โถจุตัวนี้ค่ะ จะได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ เดี๋ยวเรามาซูมดูใกล้ๆเลย อ่า แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะใช้เวลาปั่นค่อนข้างน้อยนะคะ จะใช้ระยะเวลาปั่นในการปั่นถึงแค่ สามสิบถึงหกสิบ นาทีเท่านั้น ก็เหมาะสำหรับที่ทำทานที่บ้านหรือว่าธุรกิจเล็กๆที่เพิ่งเริ่มต้น การทดลองสูตรง่ายๆพวกนี้ค่ะ ก็เหมาะกับใช้งานที่บ้าน แล้วก็ฟังก์ชันง่ายๆของพวกเขาอะค่ะ ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของเนื้อไอศครีมหรือว่าเนื้อตัวปั่นของมิลค์เชคอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเรากดปุ่มอัตโนมัติอะค่ะ ระยะเวลาของเขาก็จะตั้งขึ้นให้อัตโนมัติอยู่แล้ว ลูกค้าก็แค่กดตัวสตาร์ทแค่นั้นก็เสร็จสิ้นวิธีการแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ฟังก์ชันกันเลยนะคะ ตัวฟังก์ชันเขาอะค่ะ มิลค์เชค อ่า พอเรากดปุ๊บ ระยะเวลาในการทำงานเขาก็จะเพิ่มขึ้นตามให้อัตโนมัติ อันนี้จะเป็น soft ไอศครีมค่ะ แล้วก็ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว hard ไอศครีม ถ้าสมมุติว่าเวลาที่เขาตั้งมาให้แล้วค่ะ เนื้อไอศครีมเราเรายังรู้สึกว่ามันยังไม่โอเค ยังไม่เหนียว ยังไม่นุ่มพอ ตรงนี้เราก็สามารถปรับเพิ่มเวลาได้นะคะ แล้วก็วิธีถ้าสมมุติว่าเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามโปรแกรมที่เราเลือกไว้ กดตัว Start ได้เลยค่ะ อ่า อันนี้เครื่องก็จะทำงานตามปกติ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะคะ อืม เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตัวโถบ้าง อ่า ตัวโถอันนี้ค่ะ สามารถยกออกล้างทำความสะอาดได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสสตีลอย่างหนา เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่ามันจะบุบนะคะ อืม แค่นี้ค่ะ เรียบร้อย ใส่เครื่องนะคะ แล้วก็ตัวนี้เสียบลงไป ปิดฝาค่ะ อ่า ฝามันก็จะมีตัวล็อกเหมือนตอนที่เราเปิดรอบแรกนะคะ แค่หมุนแค่นี้ค่ะ อืม ให้ตรงล็อกเขาแค่นั้นพอ เรียบร้อย อันนี้ก็คือเสร็จวิธีนะคะ อ่า ตัวเครื่องนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับกับทำทานที่บ้านหรือว่าเพิ่งเริ่มทำธุรกิจเล็กๆนะคะ ตัวนี้ทำกับไอศครีมได้หลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นเบสนม ผลไม้โยเกิร์ตนะคะ กะทิหรือแม้แต่แนวคีโตค่ะ แนวเพื่อสุขภาพเครื่องตัวนี้ค่ะทำได้หมดเลย เพราะฉะนั้นมีตัวเดียวนะคะ หมดกังวลสบายใจได้ แล้วก็ถ้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่ แอดไลน์ Clubsweety ค่ะ หรือเบอร์ติดต่อตามด้านล่างที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ